แนะ ไปเล่นได้ยังไง ปลั๊กไฟอะ ขายไม่ออกก่อน แล้วถืออะไรอยู่ในมือหึ ถืออะไรในมือไม่เอาแม่ขอ แม่ขอ ชอบจังเลยนะสายไฟอ่ะ เดี๋ยวเหอะ ขายไม่ออก ขายไม่ออกเลยขายไม่ออก